ยินดีต้อนรับทุกท่านพบกับสารดี by tc podcast พบกับสาระความรู้เทคนิคที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน
เคยเป็นกันไหมครับ อยากจะสร้างแบรนด์ของตัวเองนะ แต่ดันมาติดตั้งแต่ด่านแรกสุดเลย นั่นก็คือการคิดชื่อแบรนด์ วันนี้เราจะมาดูกันครับว่า AI จะเข้ามาเป็นเหมือนผู้ช่วยคู่ใจในการสร้างแบรนด์ได้ยังไง ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่เป็นแค่ไอเดีย ไปจนถึงการสร้างตัวตนให้แบรนด์ได้ในเวลาไม่กี่นาทีเท่านั้นเอง โอ้โห มันเป็นความรู้สึกที่น่าอึดอัดมากเลยใช่ไหมครับไอการที่เราต้องมานั่งจ้องกระดาษเปล่าๆ แล้วในหัวมันก็ว่างเปล่าตามไปด้วยเนี่ย ความรู้สึกแบบนี้แหละครับ ที่คนอยากจะเริ่มทำอะไรใหม่ ๆ ต้องเจอ แต่วันนี้เราจะมาหาทางออกด้วยกันครับ ปัญหาคลาสสิกด่านแรกที่เราจะมาคุยกันก่อนเลยก็คือ ภาวะที่เรียกว่าสมองตันหรือ creative block นั่นเองครับ มันคือ feeling แบบติดแหงกคิดอะไรไม่ออกสักอย่าง เป็นประสบการณ์ที่เชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการหรือคนทำงานสร้างสรรค์ต้องเคยเจอเหมือนกันหมด คือใจเราน่ะพร้อมลุยเต็มร้อย แต่ไอเดียมันไม่ยอมออกมาซะงั้น เหมือนมีกำแพงใสๆมาขวางเอาไว้เลย แต่เดี๋ยวนี้เรามีเครื่องมือใหม่ที่ทรงพลังมากๆ เข้ามาเป็นตัวช่วยแล้วครับ นั่นก็คือ AI ผู้ช่วยสุดสร้างสรรค์ที่จะมาพังกำแพงความคิดพวกนั้นให้เรา ต้องย้ำเลยนะครับว่า AI ไม่ได้มาแทนที่เรานะ แต่มาเป็นผู้ช่วยที่เก่งมากๆจริง ๆ ลองนึกภาพตามนะครับว่า AI เนี่ยก็เหมือนกับนักบินผู้ช่วยหรือ Co-pilot ที่พร้อมจะปิ๊งไอเดียให้เราเป็นร้อยเป็นพันไอเดีย ภายในเวลาแค่ไม่กี่วินาทีเองนะคะ มันช่วยเร่ง speed กระบวนการระดมสมอง แล้วก็พาเราข้ามกำแพงความคิดไปได้แบบน่าทึ่งเลยล่ะครับ เอาล่ะ พูดมาขนาดนี้แล้ว เรามาลองลงมือทำกันจริง ๆ เลยดีกว่าครับ มาดูกันเลยว่าแค่ สอง step ง่าย ๆ เนี่ย จะช่วยปั้นแบรนด์ให้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาได้ยังไง ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราจะใช้ ChatGPT ที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว มาช่วยระดมสมองคิดชื่อแบรนด์เจ๋งๆ กันก่อน พอได้ชื่อที่ชอบแล้ว ในขั้นตอนที่ สอง เราจะใช้เครื่องมือสร้างภาพอย่าง Ideogram มาเปลี่ยนชื่อนั้นให้กลายเป็นโลโก้สวยๆ ที่จับต้องได้จริงครับ เคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้เลยครับ หัวใจของการใช้ AI ให้เก่งก็คือการสั่งให้เป็น ดูตัวอย่างนี้นะครับ แค่บอกไปตรงๆเลยว่าช่วยตั้งชื่อแบรนด์กาแฟไทยที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นแล้วก็จำง่ายๆหน่อย เห็นไหมครับว่ายิ่งเราให้รายละเอียดชัดเจน แล้วก็ใส่ feeling ที่เราอยากได้ลงไปมากเท่าไหร่ AI ก็จะยิ่งเข้าใจแล้วก็ให้ผลลัพธ์ที่ตรงใจเรามากขึ้นเท่านั้น พอได้ชื่อที่โดนใจปุ๊บ ก็ถึงเวลาเสกภาพให้มันมีชีวิตขึ้นมาแล้วครับ เราสามารถเอาชื่อนั้นเนี่ยไปใส่ในเครื่องมืออย่าง Ideogram แล้วก็นั่งดูมันเปลี่ยนจากตัวอักษรกลายเป็นโลโก้ต้นแบบสวยๆ ได้ในแป๊บเดียวเอง นี่แหละครับคือจุดที่ไอเดียในหัวของเรา มันเริ่มจับต้องได้จริง ๆ มาถึงส่วนสุดท้ายที่ผมว่าสำคัญที่สุดแล้วครับ เราจะขยับจากการคุยเรื่องวิธีทำไปสู่เรื่องของเหตุผลที่ลึกซึ้งกว่านั้น ว่าจริง ๆ แล้ว AI ไม่ได้มาแทนที่หัวใจของแบรนด์นะครับ แต่มาเพื่อช่วยขยายการรับรู้ให้ไปได้ไกลขึ้นต่างหาก เอ๊ะ แล้วอย่างนี้บทบาทที่แท้จริงของ AI ในกระบวนการสร้างสรรค์เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ล่ะ
และนี่คือคำตอบที่ผมว่ามันทรงพลังมากครับ AI ไม่ได้ตั้งชื่อแทนใจ แต่ช่วยให้ชื่อนั้นดัง คือ AI มันก็เปรียบเสมือนโทรโข่งชั้นดีเลยครับ ที่ช่วยให้เสียงของเราดังไปได้ไกลขึ้น แต่ว่าเสียงนั้นจะเล่าเรื่องอะไร จะมีความหมายแบบไหน อันนี้แหละครับ ยังไงก็ต้องมาจากตัวตนและหัวใจของเราเสมอ
สรุปง่ายๆเลยนะคะ สิ่งที่เราได้เห็นกันในวันนี้ก็คือ หนึ่ง. AI เป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมมากในการทลายกำแพงสมองตัน สอง. มันช่วยสร้างทางเลือกให้เราได้เยอะแยะมากมายในเวลาอันสั้น สาม. มันเปลี่ยนไอเดียให้กลายเป็นภาพได้ทันที แต่ข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ หัวใจที่จะทำให้แบรนด์นั้นมีความหมายและเป็นที่รัก ยังไงก็ต้องมาจากความเข้าใจและมุมมองของคนเรานี่แหละครับ และคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า แล้วเครื่องมือ AI ตัวต่อไป ที่จะเข้ามาเปลี่ยนวิธีการทำงานของเราไปอย่างสิ้นเชิง มันจะเป็นอะไรกันนะ โลกของการสร้างสรรค์ตอนนี้กำลังหมุนไปเร็วมากครับ และมันน่าตื่นเต้นจริง ๆ ที่จะได้เห็นว่าเทคโนโลยีจะพาเราไปถึงจุดไหนกันต่อไป ขอบคุณที่ติดตามครับ